สาวๆ เคยอยากทำการบ้านกับแฟนแล้วไม่กล้าบอกเขาไหมฮะ เขินอายหรือกลัวผู้ชายคิดว่าเราเป็นคนแรงเกินไป วันนี้ผมมีเทคนิค 3 ข้อเอามาฝากสาวๆ กันที่สาวๆ จะสามารถเอาไปอ้อน เอาไปเล้าโลม เอาไปเล้าหรือให้ผู้ชายรู้ว่าเราอยากมีเซ็กและเป็นการบุกเขาแบบในทางอ้อมๆ ที่ดูแล้วไม่น่าเกลียดนะฮะ อันที่หนึ่งเลย พอผู้ชายกลับมาหรือก่อนผู้ชายจะนอนเนี่ยเรามีอารมณ์แต่ผู้ชายยังไม่รู้ให้เราเข้าไปบีบนวดนะฮะ อาจจะบีบบ่าก่อนก็ได้บีบบ่าบีบบ่าแล้วเวลาบีบบ่าเนี่ยนะฮะให้เลื้อยเลื้อยมือลงมาแถวแถวบริเวณเนินอกของผู้ชาย จุดนี้จะเป็นจุดกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกให้ผู้ชายเสียว หรือไม่นั้นให้ผู้ชายนอนหงายไปเลย แล้วคุณก็บีบนวดจากข้อเท้าเลยนะครับไล่ไล่ขึ้นมาตรงหัวเข่าเน้นหน่อยเหนือเข่าขึ้นมาเน้นหน่อยเน้นหน่อยกดน้ำหนักมือลงไปน้ำหนักกดกดกดมาจนใกล้ๆ ช่วงสามเหลี่ยมของเขาขอบกางเกงในนะครับให้กดขยำมือขยำมือไปเยอะๆมันทำให้ผู้ชายตื่นตัวแข็งตัวแล้วมีอารมณ์ทางเพศ แล้วคุณจะเริ่มทำการบ้านได้อย่างง่ายดายนะครับอันที่ 2 คือให้ชวนเขาอาบน้ำพี่พี่มาอาบน้ำด้วยกันพี่อยากอาบน้ำกับพี่จังเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูฟอกสบู่ให้เวลาอาบน้ำฟอกสบู่เนี่ยผู้ชายจะตื่นตัวแล้วมีอารมณ์ทางเพศได้ง่าย แล้วเดี๋ยวเราจะได้การ work กันที่มันแซ่บข้อสุดท้ายคือลักหลับไปเลย ผู้ชายหลับอยู่ให้มุดเข้าไปในผ้าห่มใช้ปากจัดการเขาให้เขาตื่นตัว แล้วก็จะปล้ำจะอะไรก็จัดการได้เลย แล้วมันจะสนุกด้วยผู้ชายชอบมุกนี้มากๆนะครับใครอยากเรียนรู้วิธีการเหล่านี้มาเรียนกับผมได้ในคอร์สออนไลน์ Best Advance นะครับสนใจทักมาที่ Line @tranervic ครับ